ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนอีกแล้วนะครับ วันนี้อัปเดตนะครับวันพุธที่ห้านะครับมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะสนอกสนใจเครื่องโครงร้านทวีชัยเจริญยนต์ไซงามนะครับมาดูได้เลยนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่คอยให้กำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนมาโดยตลอดเลยนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี จากจังหวัด เพชรบูรณ์นะครับเนาะก็จัดไปหนึ่งชุดนะครับพี่ชัยก็จัดส่งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณมากนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วทุกสารทิศเลยนะครับที่คอยกำลังใจ YouTube นะครับเนาะสั่งปิดกลางอากาศก็ไปหลายตัวนะครับเนาะสนอกสนใจสินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับมาเลือกมาดูมาชมกันนะครับมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมตัวใหม่หางปีกนะครับนะตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ อยุธยาแท็กเตอร์หางปีกนะครับตัวนี้อยู่ที่ เก้าพัน บาทนะครับ สนอกสนใจตัวไหนนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับสินค้าตามรูปเลยนะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี จากจังหวัดชุมพรนะครับเนาะก็สั่งปิดบิ๊กจิ๋วไทเทเนียมไปเลยนะครับพร้อมล้อยางใหม่นะครับพี่ชัยก็จัดส่งถึงที่เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วทุกสารทิศเลยนะครับเนาะที่คอยกำลังใจ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ ตอนนี้พี่ชัยก็ได้ไปเป๊กนึงแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็พูดลื่นเลยนะครับตอนนี้นะครับ เอออย่าลืมนะครับพี่ชัยอัปเดตตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงกว่าๆเกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับเนาะ ก็ดูบรรยากาศตอนกลางวันก็ร้อนนะครับตอนเย็นก็อึมครึมอึมครึมนะครับเนาะ ก็สนอกสนใจเครื่องโครงนะครับตัวไหนนะครับโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับหรือจะเป็นในด้าน ที เอฟ หนึ่งร้อยห้านะครับเครื่องสามเดือนนะครับเนาะพี่ชัยก็ยึดเข้ามานะครับพอดีลูกค้าออกไปแล้วไม่ส่งนะครับพี่ชัยก็ตัดยึดเข้ามาแล้วนะครับตัวนี้เป็น ที เอฟ หนึ่งร้อยห้านะครับเครื่องสามเดือนนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้พี่ชัยเปิดไปอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสนอกสนใจมารีบรีบรีบมาได้เลยนะครับสายยันมานะครับ หรือจะเป็นในด้านล้อเหล็กนะครับ พี่ชัยก็ทำเข้ามาออกมาเยอะแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ เอฟ ซี สั่งพี่ชัยได้เลยนะครับว่าจะเอาขอบอะไรวงอะไรนะครับล้อเดฟล้อจอบนะครับพี่ชัยทำได้หมดเลยนะครับสนอกสนใจมาดูชมได้เลยนะครับแต่พี่ชัยไม่รู้ว่าที่อื่นเขาขายกันคู่เท่าไหร่นะครับ ที่อื่นเขาขายกันคู่เท่าไหร่นะครับแต่พี่ชัยขายหน้าร้าน อยู่ที่คู่ละ หกพันห้าร้อย นะครับ คู่ละ หกพันห้าร้อย นะครับ มาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับหรือพร้อมจัดส่งให้เลยนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ล้อโย่งนะครับ สวยๆเลยนะครับ หรือใครจะสั่งทำพิเศษนะครับก็สั่งพี่ชัยได้เลยนะครับ สินค้าร้านทวีชัยเจริญยนต์นะครับมีให้ เอฟ ซี เลือกชมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ มาเลือกมาดูชมกันได้นะครับคูโบต้า อี ที แปดสิบ ตัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เก้าสิบห้า ตัวละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ คงมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ สยามคูโบต้าก็มีนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ สยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่งเกียร์กลางนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบนะครับสวยๆนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ หรือจะเป็นในด้านคูโบต้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ บิวเปลี่ยนปลอกเปลี่ยนแหวนเป็นลูกนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนอกสนใจมาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับร้านพี่ชัยตั้งอยู่ที่อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ด้านนี้เลยครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบสวยๆนะครับ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับหนึ่งร้อยสี่นะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบเดิมๆนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ สวยๆเลยนะครับสนอกสนใจสินค้าตัวไหนนะครับกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับหรือจะเป็นด้านเทเลอร์นะครับคัสซีหน้าสี่นะครับเอาสามสี่ สามหกขึ้นได้เลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับหรือจะเป็นด้านรถลากฟางนะครับเอาเครื่องมาใส่ก็ขับไปได้เลยนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนอกสนใจตัวไหนกิ้งกลางโทรสอบถามพี่ชัยได้เลยนะครับ ก็มันดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ เหมือนฝนครึ้มๆทำท่าจะตกอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากได้ล้อเหล็ก ขุบคาดผานนะครับเนาะพี่ชัยทำเองหมดเลยนะครับมาเลือกมาดูชมกันได้เลยนะครับ ยังไงพี่ชัยก็ขอฝากร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามไว้ด้วยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง นะครับร้านทวีชัยเจริญยนต์ไทรงามนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ YouTube ช่องทางรถไถคนจนนะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ